หลายๆคนเขาบอกว่าคนสุรินทร์ต้องกินสุราแม่นบ่จ้าบ่เด้อส่วนโตโสรยาบ่กินเด้อสุรานั่นน่ะสิ่งที่มักกินก็มีแต่ชาบูกับหมูกระทะนั่นล่ะจ้าขณะนี้ก็เป็นเวลาเลิกการเลิกงานของสาวโรงงานก่อนอื่นโสรยาก็สิมาหาแวะโรงอาหารมารับถุงยังชีพโอ้บ่แม่นมาเอาแนวกินที่โรงอาหารเพิ่นจัดเตรียมไว้ให้กับข้าวโรงอาหารมื้อนี้ก็สิเป็นผัดพริกแกงถั่วกับข้าวในแต่ละมื้อทางโรงอาหารเพิ่นก็สิเขียนไว้ให้เบิ่งตอนแลงถ้าผู้ใดอยากกินก็ลงซื้อเอาหากแต่ว่าตอนเช้ากับตอนเที่ยงเฮาก็สามารถมานั่งกินได้เลยได้กับข้าวแล้วเรียบร้อยโสรยาก็ฟ้าวกลับห้องกลับหอเลยจ้าหากแต่ว่าระหว่างทางขี่รถกลับห้องกลับหอคุณชายเพิ่นได้คุยกับโสรยาว่าข้าวที่มาจากโรงอาหารมันเป็นข้าวแข็งถ้าเอาไปทำข้าวผัดกับข้าวต้มน่าจะอร่อยพอโสรยาได้ยินคำนั้นเมนูก็ปิ๊งขึ้นมาในหัวทันทีโสรยาก็เลยได้บอกคุณชายให้พาไปร้านของชำร้านค้าร้านนี้ก็ถือว่ามีของขายหลายอยู่แนวอยากแนวกินของแห้งมีหมดสุอย่างสุแนวก่อนอื่นโสรยาก็สิฟ้าวเข้าไปในร้านเลยจ้าสิไปหางานไงเบิ่งของในถังน้ำแข็งนั่นล่ะสิหาเบิ่งแหนมน้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งยังว่าเพิ่นมีแนวกินสุอย่างสุแนวเปรียบเทียบกับตลาดเพิ่นก็เป็นตลาดน้อยๆร้านนึงนี่ล่ะเอ้าได้แหนมแล้วเรียบร้อยโสรยาก็สิมาหากุนเชียงเด้บัดที่นี่โสรยาก็บ่ทันละบอกพี่น้องเนาะจ้าว่ามื้อนี้เป็นเมนูอีหยังมื้อนี้โสรยาก็สินำเสนอข้าวผัดสามเกลอนะจ๊ะสิบ่ว่าข้าวผัดสามเกลอได้จังใดเนาะสิใส่ฮอดแหนมกุนเชียงแล้วก็ไข่สรุปก็คือว่าอยากกินอีหยังก็สิใส่อันนั้นล่ะตั้งแต่หลายมื้อแล้วก็อยากกินทอดไข่ใส่แหนมหากแต่ว่าก็บ่มีโอกาสได้เฮ็ดจักเทื่อมื้อนี้ก็เลยว่าสิรวบรวมตัดตอนให้มันเป็นเมนูเดียวกันเลยเอ้ามีข้าวผัดแล้วก็ต้องมีพริกน้ำปลาตัวซื้อบักพริกมาจัก10 บาทกุนเชียงมาถุงหนึ่งถุงละครึ่งโลวุ้นเส้นนั่นก็กะว่าเอาไว้ถ้าเฮ็ดกินมื้อหลังค่าเสียหายมื้อนี้รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็107 บาทระหว่างที่โซระยาเลือกกับข้าวกับน้ำชายเพิ่นก็สิบ่ไปไสดอกจ้าก็สิมีแนวเดียวล่ะมายืนเฝ้าอยู่หน้าร้านขนมนี่เลือกหน้าเลือกหลังสองจิตสองใจอยู่โซระยาน่ะหูใจเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นน่ะมักกินของหวานเม็ดขนุนทองยิบทองหยอดเพิ่นก็จับแล้วจับอีกจับบ้างอยู่หั่นล่ะโซระยาสีใส่อันน้อยๆให้เพิ่นเอากล่องละ10 บาทเพิ่นก็บ่เอาเด้เพิ่นว่าเลิกงานมามื้อนี้ส่งๆคือหิวข้าวเลิกงานมาก็สิฟ้าวเข้าป่านำแน่เพิ่นก็เลยบอกโซระยาว่าเอาขนมปังนี่ล่ะไปกินฮองท้องซะก่อนโซระยาก็ว่าอยู่ซื้อกับข้าวกับน้ำอยู่จังได๋จังเขียวเอาแท้บัดใดแท้เพิ่นสิฟ้าวเข้าป่าไปรอหาเห็ดได้แนวกินแนวอยากครบแล้วเรียบร้อยก็สิฟ้าวพากันกลับห้องกลับหอเลยจ้าวางทางขี่รถกลับห้องกลับหอนึกว่าเจ้าของได้นั่งเครื่องบินพุ้นล่ะได้จังไวปั้นจรวดเอาเลยโลดมื้อนี้โซระยาเลิกงานมาก็สิหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเลยเด้ก็เนื่องจากว่ามื้ออื่นทางบริษัทโซระยาเพิ่นได้ตรวจสุขภาพประจำปี เขาก็ให้งดข้าวงดอาหารตั้งแต่ 2 ทุ่มพุ้นแหม ทุกปีที่ผ่านมาก็เห็นแต่ว่าให้งดเที่ยงคืนเด้ ตกมาปีนี้จั่งใดจั่งบอกให้พนักงานงดตั้งแต่ 2 ทุ่ม ก็สิฟ้าวเฮ็ดกินแล้วก็ฟ้าวแล้วซั้นตั่ว เอ้า หั่นหมูยอแล้วเรียบร้อย โสระยาก็สิมาหาตำกระเทียมเลยจ้า เทียมนี่ก็สิใส่สีหลายๆแหน่จักหน่อย เวลาเจียวก็กะว่าให้มันหอมกุ้มๆ ไปสามบ้านแปดบ้านพุ้นละ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเดือดแล้วเรียบร้อย โสระยาก็สิใส่กุนเชียงลงไป ก็สิคั่วๆ โคเล่โคเล่ให้มันสุก หลังจากนั้นก็ตักกระเทียมลงไปเจียวให้มันหอมๆ พี่น้องผู้ใดเป็นคือโสระยาแน่ ถ้าเมนูผัดเมนูคั่วนี่มักแท้ๆ ได้กระเทียมนี่นะ ถ้าเป็นเมนูแกงเมนูตำก็บ่ใส่เลยเด้ กระเทียมเฮามันเหลืองได้ที่แล้วแล้ว โสระยาก็สิใส่แหนมลงไปเลยจ้า เห็นบ่ ถ้าบ่มีอิหยังไหม้จักอย่างก็บ่แม่นโสระยาเด้นี่นะ มื้อนี้กระเทียมบ่ไหม้ หากแต่ว่ากุนเชียงน่ะมันไหม้แทน <laughs> ก็สิทำการคั่วๆ โคเล่โคเล่จนว่าแหนมมันสุกพุ้นละจ้า มื้อนี้โสระยาก็สิใส่ไข่ไปจักสองหน่วย ไข่นี่ก็กินดีกินดูคักขนาดเด้ โปรตีนชั้นดีแถมราคาถูกเนาะ ซื้อมาแผงหนึ่งก็อยู่ได้บ่พอเดือนดอกจ้า ตอกไข่ลงไปแล้วเรียบร้อยก็สิทำการคั่วๆ โคเล่โคเล่คือเก่านั่นล่ะ ส่วนผสมทุกอย่างสุกได้ที่แล้วเรียบร้อย โสระยาก็สิใส่ข้าวลงไปเลย ข้าวมื้อนี้ก็สิมีตั้งสามห่อพุ้นเด้ ได้มาจากโรงอาหารสองห่อ อีกห่อหนึ่งก็ได้มาจากโรงอาหารคือกันนั่นล่ะ หากแต่ว่าแช่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่มื้อวาน ตอนแรกก็กะว่าสิใส่แค่สองห่อเคิ่ง เอาไว้มันก็พอกระเทินแหม ก็ใส่ให้มันหมดๆ ซะ กุนเชียงที่เฮาทอดไว้ก่อนหน้านี้ก็เทลงไปนำเด้อ เครื่องปรุงในข้าวผัดมื้อนี้ก็สิบ่มีอิหยังยุ่งยากมากมายเด้ โสระยาก็สิใส่น้ำตาล รสดี แล้วก็ซีอิ๊วขาว ที่สำคัญสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็ใส่ชูรสนำเด้อ ตกแต่งหน้าตาสีสันให้ข้าวผัดของเฮา โสระยาก็สิราดซีอิ๊วดำลงไป ทำการปรุงรสแล้วเรียบร้อย โสระยาก็สิทำการโคเล่โคเล่ คั่วๆ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันดี แล้วก็สิผ่อนแก๊สลงจักหน่อย แล้วก็ทำการซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งรสชาติก็แซ่บก็นัวดีอยู่เด้ล่ะ ได้ข้าวผัดแล้วเรียบร้อย สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็สิพริกน้ำปลาตั่วบัดทีนี้ ก่อนอื่นก็สิหาปอกหอมแล้วก็เด็ดขวนบักพริก ทำการล้างให้สะอาดสะอ้าน แล้วก็มาทำการซอยหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ ขอลอแคแลกะว่าตักกินแต่ละเทื่อให้มันสะเดิดดึงโลด นี่โสระยาก็สิใส่เป็นหอมแขกเด้ เป็นความชอบส่วนโตหือใดบุ โสระยาว่าหอมแขกมันหวานดี พริกน้ำปลาก็บ่ได้ปรุงอิหยังยากเด้พี่น้อง ใส่น้ำตาล ใส่ชูรส ใส่น้ำปลา ใส่บักนาวแล้วก็แล้ว นี่ละแนวกินของคนสิไปตรวจสุขภาพมื้ออื่น ข้าวผัดเน้นๆ พริกน้ำปลายั่วๆ ยั่วกว่าพริกน้ำปลาก็คนเฮ็ดนี่ละจ้า <laughs> แล้วใหม่ๆ ก็ฟ้าวมานั่งกินเลยเด้นี่